หลังจากกาแฟดำแล้วก็ กินกล้วยดิบนี่ครับ ฝาดฝาดมันๆในจักหน่อย ห้องท้องครับ เฮ็ดให้บ่หิวง่าย ฝาดเนี่ยดีหลายอย่างครับ รักษาแผลในปากนำ รักษาแผลในท้องนำท้องอืดท้องเฟ้อ เกี่ยวกับกระเพาะมันก็อย่าหัวซ่าผมเถาะถือเป็นบางโรคดอกอาจสิบ่ถือทุกคน แต่ว่าผมกินจังซี่ครับ เป้าหมายคือ สิลดน้ำหนักไปตรวจสุขภาพอัน ความดันสูง ก็เลยสิลดแป้งครับ ลดแป้งใช้แต่ลูกกลิ้ง <laughs> เดือนตุลาครับตรวจสุขภาพประจำปีครับผมกะ เป้าหมายคือสิลดไตรกลีเซอไรด์ครับ กินข้าวให้น้อยลงครับ กินกับหลายๆเขาว่า ไตรกลีเซอไรด์มันเกินครับ กล้วยดิบนี่กะ เฮ็ดให้บ่ใครหิวข้าวครับ มันกะ ฝาดฝาดมันๆพอกินได้ครับบ่กินกับหยังดอก ที่เอาร้อยน้ำไว้นี่ ปาดปาดยางกล้วยนะครับบ่ให้ติดมีด ก็คือปาดให้มันในน้ำครับ บ่ได้ซื้อดอก ของในหัวในสวนนี่นะ ถือกระโหลกผมเด้ออาจจะก็ถือโรคปืนห้ามลอกเลียนแบบ ผมเคยเป็นแผลในลำไส้ครับ หมอว่าให้กินกล้วยดิบกับน้ำผึ้งพะนะ บ่มีผึ้งดอกบ้านเฮาหายากสิมีแน่แตะมิมล่ะ หมู่บ้านในห้างนึงเมียม ว่าละทายคนกินแน่จะไปทายแต่กล้วยไหล กินได้หลีเด่น ฝาดฝาดมันมัน พ่อ แกงนะพี่ ลองโอเคไปอีกแค่น้อย ลงเห็นเงา เนาะทายกินเบิดเดี๋ยว กล้วยดิบสองหน่วยน้อยๆครับ เบิดหวีหนึ่งแหละ กินมื้อนั้นมื้อนี้เนี่ย เที่ยงเที่ยงกับท้องว่างๆก็กินนะครับ <coughs> บ่ให้น้ำย่อยกัดกระเพาะ กินเรื่องแล้วมันก็บ่ฝาดบ่ซ้ำฝาดดอก พอกินได้อยู่ กะ บ่กินซุมื้อเด้ครับ แล้วแต่คิดพ้อ แต่อยากกินซุมื้อนั่นน่ะ กรดไหลย้อนเขาเจ้าก็ว่าใช้ได้ พอดีบ่เป็นเลยบ่ฮู้จัก อันนี้มันก็สิมีทั้งยางกล้วยทั้งหยังตัวนี่ มีแป้งกล้วยพร้อม กล้วยสุกบ่ค่อยมักหรอกครับ <coughs> มันหวาน คนบ่ต้องการความหวานครับ ส่วนมากอะ ถ้ากินบ่เบิดก็แจก แจกบ่เบิดก็ให้เป็ดให้ไก่ไปซั่นนะ กล้วยสุก นกก็มี เอาบ่ล่ะ ขอบคุณครับ
เอาละ